สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ ZOOMER รุ่น Combine Brake เนาะ Combine Brake สีดำนะครับใหม่เลยราคา 56,000 นะครับ ไมล์รถอยู่ที่ 66 กิโลเนาะวันนี้วันที่ 31 เดือนมกราคม 2556 เนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับแทงรูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยขโมยรถไปเลยนะดังนั้นพวกผู้ผลิตเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้ แต่นี้ถึงทำมาโจรก็ไม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจเขาแล้วก็เปิดได้หมดละตอนนี้ขโมยได้หมดแล้วเนาะ เราจะมาโชว์การขโมยเราให้ดูเนาะ การขโมยเรากดล็อก2 ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กใครโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละของผมจะไม่ร้องจะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องเนาะเขาเลยรำคาญกันเขาเลยไม่ติดกันเนาะของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป เดี๋ยวผมจะ บิดพร้อมสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะบิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังนะเดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทในน้ำให้ดูนะครับ ถ้าจะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ จะมาสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับกดในน้ำเลยเนาะ ถ้าจะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก การขโมย สมมติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรใช้กุญแจผี ปิดโจรใช้กุญแจผีสตาร์ทรถไป พี่บีบเบรกให้หน่อยได้ไหม ต้องบีบเบรก มีโจรใช้กุญแจผีแทงไปแล้วเราลืมล็อกรถเราเห็นพอดีระยะ100 เมตร เฮ้ยมาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อกนะครับรถจะดับเองภายใน10 วินะครับ รถดับนะครับแต่เสียงไม่หยุดเนาะบิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะการขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีจากเว็บกันขโมยรถ .com เบอร์โทรผม 0909536466 เนาะวันนี้วันที่ 31 เดือนมกราคม 2556 เนาะติดบีคันเนาะโอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ